ทุบที่ตาซะก่อนเลย
ขอบคุณครับจุดของรางวัล
มันอดนอน
ขอบคุณครับจุดของรางวัลบอกให้กับดาวตลกของเราครับ เห็นเข้าไปข้างหลังนั่งบนกูเป็นไงว่าเมื่อคืนก็ไม่ได้คืนนี้ก็ไม่ได้
ขอบคุณมากครับผม
แกเป็นใครฉันเป็นใคร
เอ้าหม่อมฉันเป็นโจ๊กพงท่านเป็นเจ้า
แล้วแกสองคนถือดียังไง มานั่งบนบัลลังก์เจ้า
เอ้า
ฮะ
แล้วไม่มีสิทธิ์ที่จะนั่งเลยเนี่ย
ไม่มีสิทธิ์
เจ้ามีดีนั่งได้คนเดียว
โจ๊กดีไม่พอ เจ้าดี
ไม่จริงอะ
ไม่จริงยังไง
เจ้าแค่ดีมี6ใบแต่โจ๊กตัวเมื่อไหร่ถกเลยแล้วกันล่ะ แหมมีลื่น
การพนัน
เพียงเองสองคนที่เหนื่อยใจจริงๆเวลาเรามาสมาเดินเรื่องใจอะไรขึ้นมาแกสองคนไม่เคยช่วยอะไรได้เลยแม้แต่เรื่องเดียว
อ๋อแล้วพอคนจะเล่าใจอะไรขึ้นมาแล้วพระเจ้าบอกเหมือนสองคนมาเหมือนจะช่วยแก้ไขกัน
มึงกลับไปเล่นบ้านกันไหม
ช่วยได้แน่นะ
มันมีเรื่องอะไรยังไงก็ชี้แจงมาเด็
มีสิ ไม่มีจะถูกเสียมาแบบนี้เหรอ
เล่ามาเลยพระเจ้าค่ะ
ก็วันนี้ เรามังสุมาไปเดินเล่นในสวน ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง สวยถูกใจเรามังสุมา เรามังสุมาก็เลยเข้าไปคุยด้วย แต่ผู้หญิงคนนั้นรู้ว่าเราชื่อว่ามังสุมา อยู่ดีๆผู้หญิงคนนั้น ก็วิ่งหนีไปเลยว่ะ แต่มังสุมาแปลกใจ ก็เลยรีบวิ่งตามไป แต่พอจะใกล้จะถึงผู้หญิงคนนั้นแล้ว
ทำไมพระเจ้าค่ะ
ก็มีชายแก่คนหนึ่ง
โอ้โห
มาขวางหน้าเราไว้ ผู้ชายแก่คนนั้นน่ะเอาแต่ด่าด่าด่าเรามังสุมา เรามังสุมาน่ะทนไม่ได้ เลยตบหน้าเขาสองครั้ง
อ๋อ
แต่ครั้งสุดท้ายเนี่ยคงจะเจ็บ เลยกระโดดจะเอาไม้เนี่ยมาตีเรามังสุมา
โอ้
ให้บังเอิญดาบที่มือเรามังสุมา ไปเสียบอกผู้ชายแก่คนนั้น ตายเลยว่ะ
แล้วชายแก่คนนั้นใครเนี่ย
ผู้ชายแก่คนนั้น คือพ่อปู่มินทรา
อุ้ย พ่อปู่มินทราตายแล้ว
ตายนานแล้วเนี่ย
เองเลย
เพิ่งตาย
เพิ่งตาย ตายก่อนไม่ออกถูกกันเต็มเลยมั้งเนี่ย
หวยออกเนี่ยไอ้2ตัว90
90 90โอ้โหอายุพ่อปู่
3ตัวอะไรนะ
3ตัวลูกหมา
หวย3ตัวลูกหมาบ้าอะไรล่ะ
เอา
ถามตะปองตะปองโดนกี่จุด
ไม่รู้หวยแต่กูจำกูไม่จำแล้ว มึงเล่นมึงก็จำมึงเองดิ กูไม่บอกละ354
354ทะเบียนรถพ่อปู่นั่นน่ะโอ้โห ถูกกันเต็ม
ใช่ที่ไหนแล้วทะเบียนรถน้ำมัน สมันบุญจันทร์
นั่นเนี่ยเขามากับพ่อปู่
อ๋อ
อะไรนี่พูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
เรื่องหวยอ่ะ
นี่ยังไม่ทันไรเลยไปเรื่องหวยกันแล้ว
อ้าว
แม่กูยิ่งโดนกินอยู่ ยิ่งไม่สบ นี่ จะช่วยได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้
พอพ่อปู่มิทราตายแล้ว ผู้หญิงคนนั้นน่ะก็สาปแช่งรามาสุมาโกรธรามาสุมาเป็นฟืนเป็นไฟเลย แต่แกรู้ไหมเล่าว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาคือใคร
ใครอะพวกท่าน
ผู้หญิงคนนั้น คือที่ราวัน ที่ราวันน่ะสาปแช่งรามาสุมา
ดอน
ที่ราวันยังไม่รักรามาสุมาอีกต่อไป
โอ้ โอ้ยหนูโหหนูเอ้ยเงียบเงียบเงียบลูกเดี๋ยวช่วยหาให้ใหม่ลูกเออ
ตัวอะไรมันร้องวะเฮ้ย
หนู สนุกไหมเล่า อีดอีดอีดอยู่ได้
เสียใจนี่หว่า
แล้วผมเป็นอะไรอ่ะ
ต้องมายุ่งเลย
อ้าว
ออกไปให้ห่างเลย ฟังไปเลยนะ มันช่วยมาจากไหน แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าเรามาสุมา ไม่ได้เจอหน้าที่ราวัน เธอมาสุมาจะไม่ออกว่าหาเงินเลยต่อไป
อ้าว
และแกสองตัวอย่าหมายข้าพเจ้าเห็นหน้าอีก มองอะไรเล่า
ได้เปิดกระเพชรด้วยเปิดกระเพชรด้วย
พอกินหนูเข้าไปแน่เลย
มีอยู่คนนึงช่วยได้
ไอ้มังช่อรีบไปเร็วๆ
เออ